อุ้ย อุ้ย นี่ครับพี่น้อง อุ้ย งามแฮง อุ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง อุ้ย
ว้าว
อุ้ย พี่น้อง
ถ่ายดีๆ
งามแฮง แต่อ้ายพ้ออยู่มันนั้นสามดอก ป๊าด โอ้ อีแม่ อุ้ย อีบ
ว่าแต่เห็ดเบื่อ
อู้ อุ้ย ดอกเนาะ
โอ้ ตัวนี้งามแฮง ป๊าด
งัดดีๆ งัดดีๆ อุดมสมบูรณ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ พบพ้อกันมื้อนี้ พาเข้าโคกเข้าป่าหาเห็ดเด้อค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ 31 เนาะค่ะ เดือนสิงหาคม 2567 ค่ะ มา มื้อสิ้นปี เข้ามาแล้วพ้อแล้วเด้อพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ มาพี่น้อง
หาเห็ดคือเก่าค่ะ เอาสิหมานบ่หมาน แต่ตอนนี้ก็หมานแล้วค่ะ
เห็ดปลวกไฟครับ
เห็ดปลวกไฟจ้า แต่ว่าหมู่เพิ่นบ่ใหญ่เนาะ
แม่น หมู่สามครับตัวนี้
งามอยู่ ขาสั้นๆ อ้วนๆ โอ้ ก็งามอยู่เด้อนี่
หมู่น้อยก็อย่าหัวหลุดก็พอครับ
จ้า ทางริมซ้ายเพิ่นมักหัวหลุดเนาะ
แม่น
คือเอาขึ้น
งาไม้ หากไม้ พี่งัดทั้งพี่
ข้างใดก็บ่ได้
เออ
ขาบ่สมประกอบ อ่ะ มันหมานค่ะ สามดอกแรก
แหกมัน ปวกตาบครับ ว่าแต่ปวกขาว
ตาบขาว ตาบขาว
เอา มันๆ ครับ เห็ดปวกขาว
โอ้ย เป็นจังได๋เนาะ
โอ้ย เป็นจังได๋ล่ะ อุ้ย มา ใครได้อยู่ ได้อยู่
ของกินเพิ่นเนาะ
อุ้ย ดอกยะครับพี่น้อง ดอกใหญ่ ดอกบักใหญ่เลย
ใหญ่ไฟพริบ
อุ้ย มาเมื่อวานของเนาะ
พอดี โอ้ย ตาย เดี๋ยวก่อนนี่
โจม โจม
ได้บางอันเด้อพี่น้อง
แม่น
เสียดายเนาะ มันลักออกอะเห็ด
แม่น
ก็เลยบ่ ส่ำนี้ล่ะ นี่ค่ะ
อุ้ย ขา อีกหมู่หนึ่งครับ อุ้ย ดอก ป๊าด มา มา มา
เดี๋ยว
เห็ดลักออกครับพี่น้อง แต่ว่ามันแห้งก็บ่เข้าแล้วเนาะ <laughs> บ่ค่อยเข้าป่า
ทางพี้เพิ่นตกมา แม่น บ่ฮู้
ไป
เฮ้ย ขึ้นมา
ว้าว เรียงงามเลยครับ
สวยแฮง
โอ้ย
โอ้ย ขาวจั๊วะ
เอา
หน้าเจี๊ยะ
โอ้ย ดอกเนาะ
โอ้ย ต้นนี้งามแฮง
ลูกนี้ดอกใหญ่ครับ
โอ้ย
มันหนีบ หนีบก็ไม่
แม่น
ตอนนี้ก็ 6 โมงแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้ย หนีบไหม หนีบไหม
อุ้ย ขางอเข้าไปทางใน
เนาะ
เอาดีๆ โอ้ย เอาดีๆ เสียดาย เสียดาย ระวังขา ระวังขา
ต้องมาทางนี้เด้อ
นั่นแหละ ออกแล้ว
จะได้เนาะ อยากได้ไวๆ พี่น้อง มันไวบ่ได้ ขาเพิ่นเหน็บเข้าใน
บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องฟ้าว เสียดายขา
ครับ
งามคักงามแน่
หมู่นี้งาม มีลุ้นอยู่เนาะ
แม่น ป๊าด ขา
งามแฮง
ขาใหญ่ๆ เลย มานี่แล้วครับพี่น้อง ไป สองหมู่แล้ว อุ้ย อุ้ย นี่ครับพี่น้อง อุ้ย งามแฮง อุ้ย
ว้าว
เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง อุ้ย
ว้าว
โอ้ย พี่น้องๆ
ถ่ายดี
งามแฮง แต่อ้ายพ้ออยู่มันหันสามดอกบักใหญ่เลย
กระซ่าง หมู่นี้เป็นหมู่ ป๊าด
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ย โอ้ย
โอ้
เอากระตามา
เอาครับ เก็บเลย
โอ้ย มันมา
พ้อพร้อมกันครับ
แม่น
ก็เลยต้องฟ้าวครับ โอ้ย
ปาด นี่ ตัวนี้แบบงามเนาะ
แม่น
กำลังบานใหม่ๆ โอ้ย ดอกใหญ่ดอกนี้
ดงนี้เป็นสีใหญ่แฮงเลยดอก
แม่น
ดีดอกน้อย
เห็นอยู่ ใช่ค่ะ ขาด มันขาดหักไหมแม่
ดึงเอาโลด ขาจะจ่อยน่ะ
แม่นบ่
แม่น นั่น โอ้ย ธรรมดาเด้อพี่น้อง ต้องมีศอกมีสันแหน่จักหน่อย
จ้ะ
โอ้ย โอ้ย เป็นจั่งใดล่ะ มื้ออื่นสิได้เก็บอีกบ่ล่ะ คันได้บานจั่งซี้
บ่ มันก็มีดอกจุ่มอยู่เด้ เห็ดลักออก
เนี่ย ลักออกไม่บอกใครเลยนะ โอ้ย นี่
โอ้ นี่
ไอ้ไฟโต ไฟโต เอาออกก่อน
เออ ใหม่ไหม
เอา ไฟหมอแมบหมอแมบ เออ นั่น ปิดซะ
นะ
แม่น เออ นั่น อย่าเข้ามาเด้อ คนทางพุ้น
สามดอกนั่นบักอย่างใหญ่เด้อ
แม่น สามดอกเต็มตา
นะ
แม่น
อีหลีนะ
โอ้ย บ่ต้องเอาออก
บ่ออกจั่งใดนี่เด้ ตัวนี้ก็สิบ่ได้
เปื่อยเปื่อย แน่ บ่ทันได้งัดสิไปดึง
หลงทาง
โอ้ย
ตื่นเต้นบ่ได้งัดหลายมื้อ
แม่น มื้อนี้คือสิได้งัดยาวๆเลย บ่
จ้ะ
แม่นบ่ ฝนก็ตกล่ะ
แม่นค่ะ ฝนทางนี้ตก ตกแฮงกว่าบ้านเฮา คือจั่งดินเปียกแหม มันตกเป็นหย่อมๆ
อืดอย่า ยังไง
ตัวนี้ออกก่อนนะ นี่บาด คือสิโผล่ก่อน
โอ้ เขามาเอาล่ะ
นั่น
ว่าสิหลบไปเอาสิสามดอกบักใหญ่นั่น
เอาก่อน
<laughs> พี่น้องจิ้มเอาก่อนนะ บ่เป็นหยังครับ ของเฮาก็เกือบเต็มตาละ
ไป ไปต่อค่ะพี่น้อง ไปครับ โอ้ย หมานอยู่
หมานอยู่
เขามาเลยหมานอยู่
หลบไปบ่ทัน
ส่งคือ
แม่น
จริงก็ต้องฟ้าวเด้อค่ะ เพราะว่า
แม่น
ฟ้าวแน่สั่นแน่ก็จะว่าแต่พี่น้อง เพราะว่าคนเพิ่นก็หลายเนาะ
ธรรมดาครับ ธรรมดา ต้องทำใจครับพี่น้อง คือพ้อเห็ดเนาะก็ต้องฟ้าว ฟ้าวเก็บ อยากได้อยากเก็บกันสู่คนครับพี่น้อง แม่น หมานไผหมานมัน เอาไปลุ้นกันต่อ สิพ้ออีกบ่ ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่ง เกือบ 7 โมงแล้วครับ
ปาด พี่น้อง ตัวนี้ก็ดอกงาม
โอ้ มันอยู่ข้างเทิง ถ้าเบิ่งข้างล่างสิมีหลายบ่ ไปลุ้นกันครับพี่น้อง
โอ้ย ลุ้นกันยาวๆเลยมื้อนี้ นี่ แข็งๆเลย
สามครับ
สาม โอ้ย สี่
สี่นะ
โอ้ โอ้ บ่ได้
แนวกินเพิ่นละ เอาแต่ขา หักเด้อ เสียมเด้อ
เอา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เอา
โอ้ย ขาใหญ่แฮะ หมดขาก่อนเด้อ ตุ่มหลาย
ตกมาใส่เลยกันเหนียวเลยครับดิน
ตกแฮงสองมื้อแล้วมั้ง คืนบ้านเฮาบ่ตกได้ อยู่นี่ตกสิ สอบออกมาจากใหม่เลยสิวะ เห็นบ่นะ ปึ๊บ น้อยแต่ 100 เปอร์เซ็นต์
แม่น คันหลายอาจสิหล่นแหน่
ตัวนี้ออกหลังแหละ ปาด โอ้ย งามคัก เดี๋ยวพี่น้อง ออกแบบ
ออกห่างกันประมาณห้าก้าว
บ่เป็นหมู่เนาะ
แม่น
เห็ดปวกไฟ หม่องละดอกสองดอก โอ้ย แต่ดอกงามแฮง การเห็ดปวกน้ำแกงเลยบัดนี้
โอ้ย ว่าแต่มีสองดอก บ่แม่นครับพี่น้อง
งามเด้พี่น้อง เห็นอีกละดอกหนึ่ง
สองพุ้น
นะ
แม่น กำลังจุ่มเลย
กำลังโผล่ โอ้ย ขาแหม เบิ่งขา
โอ้ย เอ้ย
ป๊าด
งัดดีๆ งัดดีๆ
อื้อหือ
อุดมสมบูรณ์
โอ้ย
ใหญ่กว่านิ้วโป้มือครับ
สะออนขา
ป๊าดมึง อีกสองครับ
หมู่เดียวกัน
แม่น
ใหญ่ปานเห็ดปวกน้ำแกง แต่งามแฮงเลยเห็ดปวกไฟ ขาใหญ่เนาะ ป่านี่ก็งา หากไม้หลายหลาย น่ะ เห็นบ่ ทางใดเนาะ บัดนี้เนาะ ทางนี้เนาะ ใส่ ทางใดก็มีแต่ไม้ เอ้ย อยู่ทางนี้ก็บ่บอก เออ อดว่านี่ ถึงว่าทั้งเลี้ยงแล้ว
แล้วก็สิผักเทียมไปก่อน
ตา
อุ้ย ตุ้มแม่พี่น้อง
อีพ่อตุ้ม
อุ้ย ว่าแต่ดอกเดียว
เอาชีวิตดอกเดียว
นี่ เห็นดอกนี่ครับพี่น้อง
แล้วกระดิกายางมา
อีพ่ออีแม่ดอก อุ้ย
ดอกแม่ โพดโพอีหลี
แม่น ป๊าด กันแม่นหมู่ใหญ่เนาะ
หมุนไปทางพุ้น ไปทางพุ้น
อีพ่ออีแม่ อุ้ย อี
ว่าแต่เห็ดเบื่อ
อู้
ป๊าด
อยู่หม่องเขาเจ้าจอดรถครับ
เพิ่นจอดรถตรงนี้ เพิ่นบ่ได้ย่างเข้ามาได้นี่
แม่น
แม่นแท้แน่นอน
โอ้ย อุ้ย กำหนึ่งครับ สามดอกกำหนึ่งบ่หุมครับ
โอ้
เมืองเมืองครับ ป๊าด สุดสะออน คักหลายพี่น้อง โอ้ มา
งามคือคนถอดเนาะ
นี่เห็นดอกนี่แล้วนี่
สาวกรรณิกาย่างมา
โอ้ย
เพิ่นดอกเดียวเพิ่น
ดอกนำโชคได้นี่ ดอกผ้าหมาน สองดอก
น้อยเนาะ
นี่
ตัวนี้ก็อีหยังกิน
ถากมันนี่ถากหน่อย ครับ พี่น้องกลับเฮือนแล้วครับบัดนี้ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ เกือบมาบ่ทัน <laughs> คันมามื้ออื่นนะบ่ได้เก็บครับ
พอได้เฮ็ดงามอยู่เนาะมื้อนี้
แม่นนี่ครับ
หมู่เพิ่นพ้อเฒ่าแต่ว่าเฮาพ้องามค่ะ
โอ้ยนี่
บานตูมก็ได้อุ้ยงามคักพี่น้องได้บักพีพวนนำ
น้อยๆ
<laughs> เห็นอยู่ต่ำก็เลยเก็บเอาค่ะเบิ่งข้างหน้าพี่น้อง
<laughs> แม่น ดอกใหญ่ดอกงามครับ
ดอกใหญ่แฮง ค่ะหมานคักหมานคักเลยแหละเนาะถือว่าหมานบักอย่างคักเลยค่ะมาได้สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจ้ะ
แม่น
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้งัดเนาะ
แม่น
<laughs> ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสวีทค่ะ ดอกนี่บักอย่างใหญ่ยักษ์เลยเด้อ
แม่นใหญ่แฮงครับดอก
เฮ็ดนี่ <laughs> ลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มันหมานเลยพี่น้องคนหมาน <laughs> โอ
<laughs> โอ้้ย
สุดยอดเลยค่ะ
เกือบบ่หมานแล้วพี่น้องเห็ดปวกแดงก็ออกหน่อย
แม่นจ้ะ
แต่ขาใหญ่ขางามอยู่ มีแต่เห็ดงามๆครับมื้อนี้
แม่น
คัดสรรให้พี่น้องได้เบิ่ง
ได้งามอยู่
แม่น
โอ้ยว่าแต่สิบ่หมาน
พี่น้องได้ยินเสียงรถก็สิฮู้เนาะว่าพิกัดใดเนาะ
เขาเลยพอเลยเพิ่นบ่ฮู้ดอกบ้านผือเด้อจ้ะ
<laughs> แม่น
บ้านผืออำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้าเพิ่นก็เก็บได้ยินข่าวว่าเก็บมามื้อสองมื้อละมั้ง
แม่น
แต่เฮาบ่ฮู้เนาะเฮาป้วมฮู้ ไปค่ะเมือบ้าน
ไปครับพี่น้อง
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจหน่อยเด้อค่ะ
ฝนก็เริ่มตกเนี่ยล่ะเริ่มลิ่นล่ะ
ฝนอยู่นี่ตกแฮงกว่าอยู่บ้าน
แม่นอยู่บ้านตกง่ายๆครับ
เมื่อคืนเพิ่นตก บ้านอยู่บ้านบ่ตก
เห็ดก็คือสิออกให้ได้เก็บเรื่อยๆล่ะบัดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เข้าป่าเนี่ยบ่เข้าป่าเนี่ยคันสิย่างก็หาเห็ดบ่พ้อก็ เมื่อยซื่อๆครับพี่น้องบางมื้อก็ได้ซ้ำเห็นนั่นล่ะ บางมื้อก็บ่ได้ <laughs> ไปแล้วครับพี่น้อง ต่อไปก็คือสิหมานละบัดนี้ เห็ดก็สิออกให้เก็บเนี่ยแหละครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
มาฮอดเฮือนแล้วค่ะ
ใส่ผ้าถาดมึง
ฟ้าวมากะทันหันย้อนว่า
แม่น สาวกนิกาถือไม่ยังดาดเต็มโตเต็มแขนเลยครับโป้
คัน คันแห้งมึงแดงหมดเลย
ทั้งหลังทั้งเอว
จักถืออีหยังบุนี่ทั้งหลังทั้งแอวคันหมดเลย
ฝากกลับมาครับมาหากินยา โอ้ยดอกเห็ด
เฮาได้เฮ็ดงามอยู่เด้อนี่แบบว่าเพิ่นยังบ่ได้เฒ่านะคะ
แม่น
หมู่แรกแม่นอยู่อาจสิอันนี้อยู่แต่ว่า
โอ
หมู่ถัดมานี่
้ยดอก
ปวกไฟกับขาใหญ่ใหญ่หักปอกห่างเนาะจะได้จังหูออกใหญ่ๆห่างๆปานเห็ดปวกน้ำแกง มึงดอกนี่ สะอ่อนหลายพี่น้อง งามคัก อุ้ย ปวดมือ ดีบ่แตก โอ้ย เห็ด เห็นกันจะจับจังๆ งามๆ สวย
ๆ บ่ดอกน้อยครับ
ถือว่าเฮาหมานแฮงอยู่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเข้าไปเลยก็พ้อเลย ไป
ก็สิเก็บเร็วแน่ครับพี่น้อง
พี่น้องเพิ่นหลาย
พี่น้องเพิ่นก็เข้ามาคือกัน
แม่นจ้ะ กะ
แต่เห็ดสามดอกก็ยังบ่ได้งัดเนาะ
เห็ดสามดอกเห็นไว้บ่ได้ซ้ำ ที่แรกว่าสิเอา
แม่น ก็บ่เป็นหยังครับ
ค่ะ เพิ่นมาพ้อ
เฮาก็มัวแต่งัด
เฮาก็งัดหมู่พี่
หมู่ใหญ่อยู่
เฮาลงไปหุ่นบ่ทัน
เนี่ย
ก็บ่ได้งัด
มันก็ได้ไปกินละ สามดอกบักใหญ่มัน
สามดอกซ้ำพี่
แม่น
นี่ๆ สามดอกนี่เลย แต่ว่า แม่นกับหมานไผหมานมันเนาะ แล้วแต่ผู้เพิ่นย่างพ้อ แต่เฮาพ้อเฮาบ่ได้จ้องไว้ซะติล่ะ <laughs> อันคันแม่นเอาหมู่สามดอกก่อนนี่ ย้านแต่บ่ได้งัดหมู่ใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ย ดอกเห็ดงามเด้อนี่จ้ะ
งาม
งามเลย
ได้ถาดบักใหญ่เลยครับนี่
เต็มผาถาดอีหลี สุดยอด ตูมกะได้ บานกะได้เนาะ
แม่น
หมู่ตูมเฮาก็พ้ออยู่ หากแต่ว่าเพิ่นบ่หลายนะคะ
นี่หมู่พิเศษอยู่นี่ครับพี่น้อง <laughs> นั่นหมู่พิเศษอยู่ข้างล่าง
หมู่พิเศษอยู่ข้างล่างเด้อค่ะ
ได้หมู่แรก นี่ เบิ่ง เก็บมาก็ดีอยู่พี่น้อง
เอามาทับเสื้อเถอะแล้วนี่
แม่น ขาเพิ่นได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ย
กินแต่ขามันละ เอ้า
แม่น อันนี้หมู่พิเศษค่ะ
แม่น
หมู่แรกเนาะ
บ่ได้
ที่พ้อ
ให้ไก่นำหมู่เลย
ที่แรกก็จับ มันก็คือไข่ๆ อยู่ ผัดเอามาผัด โอ้ย
โอ้ แต่สิมาฮอดเฮือนเนาะพี่น้อง
บ่ได้เลย เฮาก็สิเอาไปโยนใส่ฮั้วใส่สวนเฮาไว้แล้วนี่
แม่น
ปะละหาเพิ่นเป็นเชื้อเกิดให้ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เกิดดอกค่ะ เพราะว่า
เพิ่นต้องมาจากปลวก
เชื้อเพิ่นมาจากโพนปลวกเนาะ
แม่น พี่น้อง มาจากน้ำลายปลวก
แม่น ป่าใดบ่เกิดก็บ่เกิด เกิดแต่ป่าเคยเกิดเด้อจ้ะ โอ้ มันหมานเลย นี่ เอามาอวดมาอ้างให้เบิ่งอีกเทื่อนึง เต็มผาถาดอีหลี
ขาใหญ่ๆ ครับ ไปพี่น้อง โอ้ บัดนี้
ลา
ไปล้างแล้วเด้อ
ค่ะ บัดนี้ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ
สวัสดีอีกรอบครับ
สวัสดีอีกรอบค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ